เอาแล้วนะครับน้องๆตอนนี้เรามาถึงที่เชอรี่คาเฟ่แล้วนะครับจะเป็นยังไงเราไปดูกันข้างใน โอ้ย เฮ้ยตัวคุกกี้รันเลยนะ นี่คุกกี้รันเลย นี่ หิมะมนุษย์หิมะ ดูสินี่ของขวัญเต็มไปหมดเลย น้องๆครับนี่ดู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  นี่พี่โอลาฟ
พี่โอลาฟมาแล้วนะครับ
โอ้น้องบิทเทิลดีใจใหญ่เลย
วันนี้เรามาหาพี่โอลาฟพี่โอลาฟมีแจกอะไรด้วยอ่ะ เห็นไหมแจกขนมพี่โอลาฟขอบคุณครับด้วยลูก
โอ้พี่โอลาฟมีแจกขนมด้วย โอ้ โอ้
ขอบคุณครับ
โห
เดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้กันก่อนเนาะเดี๋ยวเข้าไปข้างใน ขอบคุณครับขอบคุณพี่เขาค่ะ ขอบคุณครับ
นี่ตัวใหญ่เลย ไหนน้องบิทเทิล
โอ้เขาทำท่ากินคุกกี้
ไปนั่งข้างบนเลยไปนั่งตรงตะกี้เลยเร็ว
ไปนั่งตรงที่ชอบ ตรงไหนเก้าอี้นี้เหรออ๋อพี่ป้อมมานี่เลยแล้ว
เร็ว
มานั่งเก้าอี้แล้ว วันนี้เอลมาเลยนะ
เดี๋ยวมาแล้ว นี่มาตูนให้น้องบิทเทิลนั่งเลย
โอ้โหคุณย่ามาด้วยวันนี้
เอ้ย
โอเคเปิดเลย
ไปแล้ว โอ้ นี่อันนี้มันเป็นบ้านหิมะเลยนะ มันคืออะไรครับบิทเทิล
คือลูกโป่งอมยิ้ม
นี่พี่ท่านจะมาถ่ายกับโอลาฟนะ
เอาแล้วนะครับตอนนี้น้องบิทเทิล
นี่พี่ท่านมานี่พี่ท่านมานี่ถ่ายกับพี่โอลาฟอยู่นี่เร็ว
แล้วอุ้ย
มาฟังนี่นะเร็ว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 
อุ้ย เห็นไหมเต็มหมดเลย
เลยเป็นกองถ่ายรูปได้
น้องบิทเทิลเหี่ยวมีน้องบิทเทิลมีเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยวันนี้
โอ้ โห
นี่เห็นไหม โอ
เขาเรียก้ว่าอะไรนะอยู่ในโดมพี่โอลาฟใช่ไหม
พี่โอลาฟเต็มไปหมดเลยน้องบิทเทิล
โอ้โห
โอ้เขาไม่ยอมลุกขึ้นด้วยเนี่ย เขาไม่ยอมลุกเลย อ้าว ไปไหนครับ
ยืนตรงนี้สิยืนตรงนี้
ยืนเลย ยืนเลยบิทเทิลยืนเลย
อยากกินขนมเลย
อ้าวอยากกินนมแล้วไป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 
อ๋ออยากกินขนมแล้วเดี๋ยวเราไปกินขนมค่ะ
โอ้นี่ครับน้องๆดูเค้กสิ เค้กน่ากินเต็มไปหมดเลยนะ โอ้โห นี่ดู โอ้คุณพ่อนี่คุณพ่อป๊อปนี่จะกินให้หมดเลยนะเนี่ย น้องบิทเทิลจะวันไหนครับ บิทเทิลจะวันไหน โอ้น่ากินเต็มไปหมดเลยอ้าวน้องบิทเทิลจะเอาวันนั้นโอ้
เอาอันนี้เอา
โอเคไปเดี๋ยวเข้าไปข้างใน นะ
นี่นะครับ เค้ก snowman ที่น้องบีเทิลอยากกินนะครับ
ลิงเลย ไม่เอาไม่ไปจับแล้วเราเช็ดมือเรียบร้อยแล้ว no no
นี่นะครับเค้ก snowman ที่น้องบีเทิลอยากกิน
บิทเทิลอยากกินเค้ก snowman ค่ะเด็กๆน้องๆว้าว
โอ้
เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะอร่อยกันไหม
อร่อยไหมเนี่ย
<laughs> อร่อยเดี๋ยวรอช้อนก่อน
นี่ต้นคริสต์มาสกินเอง
เอาแล้ว
โอ้ย
เอาแล้วอร่อยไหมลองสิ อร่อยไหม
อร่อยปะ
โอ้โห อร่อยไหมอร่อย
โอ้โหเอาเดี๋ยวคุณแม่ตักให้มา
เอาเดี๋ยว
อ๋อ โอ้โหก็เดี๋ยวตักให้ไง เอ้ยเดี๋ยวทำให้อย่าเพิ่ง อันนี้เอาไปกินที่บ้านไหมแข็งมากเลยอ่ะ
มันเป็นช็อกโกแลตนะ
มันแข็งอ่ะ
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่ต้องถามนะว่าอร่อยไหมน้องๆอุ้ยมีไส้ด้วยเหรอ
โอ้ยข้างในมีไส้นะ ข้างในเป็นไส้
ไหนไหนไหนไส้อะไร โอ้ มันเป็นไส้อะไรอ่ะ
ไส้พวก เนี่ย
ไหน อ้าวยังไม่เห็นเลย โอ้ยนี่มันนกคืออะไรอ่ะนกฮูกนมชมพูเหรอ
ชมพูปัน
อืม อร่อยไหมน้องมิเทิล
นี่มีเป็นคุณลุงซานตาคลอสด้วยนะ
ไหน
เห็นไหมเนี่ยคุณลุงซานตาคลอสอ่ะ
ไหนอ่ะ เอา
บิทอนงับเลยงับคุณลุงซานตาคลอสเลย one two three งับเลย
ว้า
โอ้โห อร่อยไหมนี่
อร่อยไหมเพื่อน
ยังมีหน้าคุณลุงอีกหน้าหนึ่งนะ
อร่อยไหม
นี่คุณลุงซานตาคลอสอีกหน้าหนึ่ง
ไหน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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกฝั่งนึงเหรอไหนหันมาให้ดูหน่อยสิ อือหือ
โอ้โห เป็นนมชมพูปั่นนะคะน้องๆเป็นรูปหน้าพี่นกฮูก
โอ้นี่ของคุณย่านะครับ
ไปดิ
สตรอเบอรี่ปัน โอ้
เฮ้ยระวังนะ เฮ้ยพี่ต้นทำอะไร
อืม ท่านกินของคุณย่า
กินไปเลยกิน
นี่เห็นไหมมีตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรอ่ะท่าน
ต้นเดี๋ยวแม่ทำให้
เอา
ไม่ต้องใช้มือ
เอา เอา
แล้วเดี๋ยวใส่หน้า
เอาหัวขาดเลย
ค่ะ
หัวขาดเลยอ่ะกัดหัวเขาขาดเลย
ให้คุณย่า
คุณย่าป้อนอีกแล้ว
<laughs>
เดี๋ยว
เปรี้ยวจี๊ดไหมลูกเปรี้ยวจี๊ดไหม เปรี้ยวจี๊ดไหม
เต้นใหม่สิ
แล้วเปรี้ยวจี๊ดไหม
อันนะอันนะอันนะ
ใครก็เปล่าเนี่ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พี่เข้ามานี่เดี๋ยวพี่ชน
พี่โอลาฟชนเหรอ
หรือพี่ snowman นี่พี่ต้น
พี่ท่านถ่ายกับพี่คุกกี้สิ
มันจะขึ้นใช่ไหม
เต็มไปหมดเลยเนี่ย เด็กๆคนไหนอยากได้ของขวัญบ้างนะ ใครอยากได้ของขวัญนะ ฮะ
มีเอลด้วยเหมือน
ไหน
ชุดที่พี่ท่าน
ไหนเอล ไหนท่าน โอ้ยพี่เอล ชุดเดียวกับน้องพี่เทิลเลยเปล่า
ชุดเดียวเลย
นี่เหมือนกันเด้เลยอะ นี่ snowman นะครับนี่คุณปู่ถ่ายกับพี่มูลด้วย เอาคุณย่าไปยืนถ่ายด้วยเร็ว โอ้นี่มีเมฆสวยเลย นี่แม่ตูนถ่ายรูปให้คุณปู่คุณย่า
ไปทั้งพ่อ
ไป งั้นคลิปนี้เราก็ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ